คนอื่นไปเที่ยวผมก็ไปเที่ยวเหมือนกันเอาจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยไม่ได้ปากตอแหลผมไปทำบุญพระ วัด พระธรรมกายอะไรไม่รู้อะคนดูรู้จักไหมวัดพระธรรมกายอะไม่รู้ว่าคนดูรู้จักหรือเปล่าผมไปวัดพระธรรมกายรู้ไหมได้มาเท่าไหร่นี่ได้มาเท่านี้ ขออนุญาตลั่นเลยเลย นี่ได้มาเท่านี้นี่ จอใหญ่ๆจอใหญ่ๆกู โอ้ กินให้หมด หยอกหยอกครับหยอก กูมาเหมือนกูมาโดนลำเลยว่ะ ก่อนไป love คนดู love คนดู จะไปแล้วนะครับ นี่ก็ไปตัดผมตัดผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ตัดหนวด ตัดเข่าบากคิ้ว วีคาร์ดกันจอแหลม โอ้เยอะ ไปไหนก็ได้เรื่องของกูโอ้ยกูจะไปไหนก็เรื่องมึงก็ปล่อยกูไปเถอะ มึงจะให้ชีวิตนี้มึงจะให้กูติดวิญญาณกับมึงเนี่ยชีวิตนี้จะให้ผมติดวิญญาณอยู่กับคนดูนะ อ้าวไอ้เหี้ย มึงถามกูเหมือนพ่อเหมือนแม่น้องว่ากูไปไหน กูจะไปไหน มึงก็ให้พี่ไป ก็พี่บอกแล้วพี่ไปตอนเย็นน้องพี่เพิ่งตื่น นอนไป2 ชั่วโมง ไปซื้อเตียงไปซื้อเตียงหมอนอะไรด้วยจะแวะซื้อเตียงหมอนด้วยขากลับเนี่ย เออ เอามาเพื่อเอาก็มาบอกลา ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่เป็นอะไร โอ้โหเขาเป็นห่วงขอบคุณครับ จะบอกคนดูว่าวันนี้ผมมาประมาณ15 นาทีผมสำหรับหลายๆคนที่มาไม่ทันเนาะวันนี้ผมอยู่ stream เอาละคนดูก็สำคัญผมก็มาทุกวันแต่ที่แกขาดไปไม่ได้เวลาผมเดินทางไปไหนผมต้องมีเครื่องดื่มอันนี้ เนี่ยจีบีด ผมจีบีดอ่ะผมจะขอบคุณเขาด้วยก็คือเราเดินทางด้วยกันมาได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่1ผมก็ไม่มีโลโก้ จีบีดแล้วนะครับก็ แต่ก็ยังกินอยู่ ถึงไม่มีโลโก้จีบีดแล้วผมก็ยังกินอยู่เพราะมันเป็นน้ำที่อร่อย จริงๆผมไม่มีอะไรแทนในนี้ได้ใครมาไม่ทันรีบเข้ามาดูแล้วกัน2 นาทีคนดู 2K คืออะไรครับ สวัสดีน้องสวัสดีครับ เพราะผมแดกไม่ไหวไม่ใช่ จีบีดอะคนดู ถึงเดือนหน้าอาจจะไม่มีสปอนเซอร์อยู่ด้วยกันแล้วถูกไหมแต่ว่าเขายังอยู่ในใจผมตลอด แค่นั้นเอง ใช่ครับวันนี้คุยกับคนดูสัก 4 โมง 5:10 5:10ผมก็จะไปละ ใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เปิดโดเนทนะ เอาง่ายๆ ไปกรุงเทพไปสองคน เนาะหลุยไม่ได้ไปคือผมไปกับน้องน้องกลับบ้าน เขาเรียกว่าไปซ้ำ ไปซ้ำ คือเอาตรงๆอ่ะไม่มีใครอยู่บ้านวันเนี้ย แต่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยผมก็ต้องไปซ้ำดิ เอ้า คนดูมึงก็ให้กูมี moment แบบนี้กับเขาเด้อ ไอ้มึงจะให้กูเหงาเงือกอยู่แต่ stream อย่างนี้เนี่ย เออมึงให้กูเหงาเงือก stream อยู่แต่อย่างนี้เนี่ยกูก็ต้องมีไปแบบอย่างนั้นบ้าง ขนาดคนดูคนอื่นเขา ขนาดคนอื่นเขายังทำกันทำไมผมทำไม่ได้200,000คนดูโดน PR เอาไปแดกโอ้ยไม่ใช่เฮีย ไม่ใช่200,000คนดูยังอยู่ ไม่ใช่ครับคนอื่นเอาตรงๆนะ คนอื่นไปเที่ยวผมก็ไปเที่ยวเหมือนกันเอาจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยไม่ได้ปากตอแหล ผมไปทำบุญพระ วัด พระธรรมกายอะไรไม่รู้อะคนดูรู้จักไหมวัดพระธรรมกายอะ ไม่รู้ว่าคนดูรู้จักหรือเปล่าผมไปวัดพระธรรมกาย จริงๆแล้วก็ เวลาพระสวดเนี่ยผมก็จะ นั่งดูน้องๆเล่นใน ชิงบ้านด้วย ไปดูช่องไอ้เคนจิอะ กับไอ้ใครที่ stream มาสามคนในเคนจิแล้วก็ใครไม่รู้อะ ไอ้เลนหรือไอ้แหนมอะไรอย่างเงี้ยไปดูได้ไอ้หลุยก็ไม่รู้มัน stream หรือเปล่า ฝากไปดูให้กำลังใจน้องพวกมันด้วย อะถ้าผมตอบคนดูตรงๆคนดูจะโกรธผมไหม เนี่ยเหลืออีก5 นาทีเนี่ยผมจะไปแล้วเนี่ย อีก5 นาทีเนี่ย ถ้าผมตอบคนดูตรงๆคนดูจะโกรธผมไหม เฮ้ยจะไปไหนแม่งรายงานเหมือนลูกเลย เออ จะโกรธไหมครับ ไม่ไม่จริงนะสันมึงพิมพ์คำว่าสัญญาดิกูจะพูดเลยถ้ามึงพิมพ์คำว่าสัญญาผมเนี่ย โดไม่ขึ้นผมไม่ได้เปิดโดครับผมมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอะเดี๋ยวให้ดูแบบเจ็บใจแล้วกัน ให้ดูแบบเจ็บใจนะ อีซ่าห้าห้าบวก อันนี้คือ ผมจำได้ว่า12 วันใช่ไหมผมได้มา200,000ใช่ไหมผ่านไปอีก3 วันเพราะว่าผมอยู่ stream 2 วัน วันที่อีกวันหนึ่งอีก4 วัน สามสี่วันน่ะรู้ไหมได้มาเท่าไหร่นี่ได้มาเท่านี้ ให้ดูได้มาเท่าไหนได้มาเท่านี้ ขออนุญาตลั่นลั่นเลยเลย นี่นี่ได้มาเท่านี้ นี่ จอใหญ่ๆจอใหญ่ๆกู โอ้ กินให้หมด หยอกหยอกครับหยอก อ้าวผมจะตอบแล้วว่าผมไปไหนผมไปไหน อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคผมตอบแล้วว่าผมไปไหน ไม่ก็มาขอบคุณคนดูทุกคนครับสิบ สิบหกวันได้มา350,000ขอบคุณครับ ผมจะไปแล้วนะก็จะบอกคนดูว่า เออผมไปงานวันเกิดน้อง น้องน้องสาวน้องสาว ครับแล้วเขาสำคัญเขาเป็นคนสำคัญเพราะว่าเขา ไมตรีอ่ะฟันสำมันไมตรีอ่ะ อีกูมาเหมือนกูมาโดนลำเลยว่ะโอ้โห เออสาว FiveM ยอมรับเป็นสาว FiveM มันก็ต้องมีเบิ้งมึงไปถามเลยโลกสมัยเนี้ยใครเล่นสาว FiveM แล้วแบบไม่เจอกันข้างนอก OC เบิ้ง กูก็ต้องมีเรื่องแหละ ก็มันล่านเนาะมันก็อยากโดนของคนอยากโดนเนาะมันก็ต้องแบบ สนองก็ต้องเสนอเสนอก็ต้องจัดแล้วอะ ไอเจอะไรวีสามไอเจไอนายกเจมาเม้นเนี่ย ดูดูปากผมจะชนะ คนดูนางโง่คนดูนางโง่